สวัสดีครับ เจอกันกับช่อง Dream service mdf ครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการสต็อกของ ก่อนที่เราจะสต็อกของ นั้นเราต้องดูอะไร เราต้องดูอย่างไร เราต้องทำอย่างไร คนที่อยากจะขายอะไร หรือจะขายอะไรก็แล้วแต่นะฮะ วันนี้ผมยกตัวอย่างเช่น ใครที่จะขายอะไร เราต้องดูอย่างไรก่อนที่เราจะสต็อกของ อันดับแรกเลยนะฮะ ต้อง ดูประชากรผู้ บริโภคของท่านในแต่ละพื้นที่ เพราะแต่ละพื้นที่การซื้อของการขายของมันไม่เหมือนกัน นะฮะ การซื้อของขายของไม่เหมือนกัน เน้นย้ำเลยว่าไม่เหมือนกันแน่นอน ก่อนที่เรา จะขายอะไรชิ้นหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นวันนี้สายพาน ถ้าหากเราอยากขายสายพานเราต้องดูอะไร ต้องดู ผู้บริโภคของท่านว่า ในพื้นที่ของท่านเนี่ยผู้บริโภคของท่านเขานิยมใช้ของแบบไหน พอเรารู้แล้วว่าเขานิยมใช้ของแบบไหน อ่า เราก็ต้องรู้ว่าเขานิยมใช้ของเกรดไหน และก็ราคาไหน แน่นอนว่าเกรดคุณภาพมันต้องมา สัมพันธ์คู่กันกับราคาแน่นอน เกรดถูกเกรดไม่ดี ราคามันก็ถูก เกรดพอใช้ไปถึงปานกลางราคามันก็อยู่ในระดับปานกลางไม่แพงไม่ถูกจนเกินไป เกรดสูง ราคามันก็จะสูงคุณภาพมันก็จะดีแล้วคุณต้องดูด้วยว่า ประชากร ผู้บริโภคส่วนใหญ่ในพื้นที่ของคุณเนี่ย เขา นิยม อะไรเป็นอย่างมาก มันมีอยู่สามเกรดนะเกรดที่หนึ่งเกรดถูกเกรดที่สองเกรดปานกลางไปจนถึงดีระดับต้นๆเกรดที่สามคือเกรดดีของแท้แน่นอนเลย คุณต้องดูสามข้อนี้ด้วยประชากรของคุณผู้บริโภคของคุณเขานิยมใช้ คุณภาพแบบไหนเกรดแบบไหนราคาแบบไหน เมื่อเรารู้แล้วว่า ประชากรของเราเขานิยมใช้ราคาประมาณนี้เราถึงจะนำสินค้าที่เราต้องการขายมาขายได้ ไม่ใช่ว่า เรา เอ่อ เราเจอ แบบ อ่ะขอยกตัวอย่างแบบนี้ พื้นที่ของคุณ เขานิยมใช้เกรดถูกแล้วเราไปเอาเกรดระดับปานกลางถึงเกรดแพงมาขายไม่ได้ขายเลยนะฮะ นะไม่ได้ขายเลย นานๆจะมีคนมาซื้อเกรดแพงดี นะนานๆจะมีคนมาซื้อปีนึงเนี่ยจะขายได้อันสองอันเองบางปีขายไม่ได้เลย เพราะอะไร บางพื้นที่เนี่ยแม่งโคตรขี้เหนียวนะฮะ ประชากรผู้บริโภคของอ่าบางพื้นที่เนี่ย ไม่กล้าซื้อของ อย่างดีเลย บางพื้นที่แบบ เฮ้ย ต้องเสียไอ้นู่นต้องจ่ายค่านู่นค่านี่เฮ้ยเอาของถูกถูกนี่แหละ ทั้งทั้งที่บางทีน่ะตัวเองน่ะมีเงินอยู่ แต่ขอเอาของถูกไว้ก่อน อันไหนราคาถูกกูเอาอันนั้นแหละ ถ้าหากเอาของเกรดดีเกรดนั้นมาขายไม่ได้ขายเลย นะแบบนี้ เราก็ต้องเอาเกรดคุณภาพถูกมาให้เขา ส่วนเกรดปานกลางไปถึงถึงเกรดดีเราเอามาสต็อกไว้ชิ้นหนึ่งก็พอไม่ต้องเอามาเยอะ ถ้าหากเอามาเยอะเนี่ย เจอแน่นอน ไปไม่รอดนะครับ นะไปไม่รอดของไอ้พวกนี้จมทุน นอนยาวๆบางทีเนี่ยจมทุนมา สี่ห้า ปีถึงจะขายได้แบบนี้มันมันได้เหรอมันไหวเหรอ นะ เออ นะ อ่ะต่อไป พื้นที่ประชากร ของ อีกพื้นที่หนึ่งเขานิยมใช้เกรด ระดับดีเอ่อระดับปานกลางพอใช้นะระดับพอใช้ไปจนถึงอ่าระดับดี ระดับดีต้นๆยังไม่ดีเยอะไม่ยังไม่กระถึงกับของแท้นะ ระดับปานกลางไปจนถึงระดับดีต้นๆ บางพื้นที่เขานิยมใช้แบบนี้เขาก็จะใช้แบบนี้เลยนะ ตามที่ผมไปอันนี้ไม่ใช่ว่ามาพูดมั่วๆนะ เออ ก็ได้เป็นคนไปซื้อไปหาซื้อของแล้วก็ไปสังเกตดูในแต่ละพื้นที่หลายจังหวัดด้วยที่ไปที่เคยผ่านมานะฮะ ไม่ใช่ว่ามาพูดมั่วๆเดาๆไปนะเออบางพื้นที่เขานิยมใช้เกรดระดับปานกลางไปจนถึงเกรดดีต้นๆเนี่ย เขาก็จะใช้แบบนี้ ถ้าหากไปเอาของ ที่มีคุณภาพสูงหรือเกรดต่ำมาขายเนี่ย มาสต็อกเยอะๆเนี่ยขายไม่ได้ขายไม่ออกเลยนะ อืม เนี่ยบางพื้นที่ไม่เหมือนกันจริงๆครับเพื่อนๆบางพื้นที่เนี่ยเขานิยมใช้ของแพงนิยมใช้ของเกรดดีๆเลยเขาเล่นเอาง่ายๆเขาเล่นอะไรแบบของแท้ของดีไปเลย และราคามันสูงด้วย บางพื้นที่เขาเล่นแบบนี้เลยนะ ถ้าหาใครเอาของถูกมาขายเนี่ย ขายไม่ออกเลย นะฮะ ของระดับปานกลางไปจนถึงดีต้นๆเนี่ย หรือของถูกๆเนี่ยเขาไม่เอาเลย เขานิยมใช้ของดีก็ดีไปเลย อ่า เราต้องสังเกตดูนะครับ นะว่าพื้นที่ของแต่ละคนเนี่ย เขานิยมใช้ของราคาประมาณไหน เกรดคุณภาพประมาณไหน เราค่อยเอา ของเกรดที่ประชากรผู้บริโภคของคุณเนี่ย เอามาขายให้เขา ส่วนที่อันไหนเขาไม่ค่อยเล่น เขาไม่ค่อยซื้อเนี่ย เราเอามาสต็อกไว้สักอันก็พอ ไม่ต้องสต็อกเยอะนะ ไม่ใช่ว่าเขานิยมใช้เกรดคุณภาพของแท้ แต่เราเอาของ ที่มัน ถูกๆมาขาย เราอาจจะจมทุนแน่นอน นะฮะ จมทุนจนขายไม่ได้แน่นอนล่ะ เออ อันเนี้ยเจอทั้ง ประสบการณ์กับตัวเอง แล้วเจอทั้งกับ พี่น้อง ชาวร้านขายอะไร เขามาเล่าให้สู่กันฟัง ผมก็เลยเอามาเล่าเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ คนที่อยากจะมาขายอะไรให้ได้ฟังว่า ไม่ว่าจะเป็นขายอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่แหละ นะครับ เราต้องดูพื้นที่ของแต่ละคน ดูพื้นที่ ดู สินค้าที่เขาต้องการ เขานิยมใช้แบบไหน นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นของผมเนี่ย เอา สายพาน อยู่พื้นที่ของผม เขานิยมใช้สายพาน อ่า เกรดระดับปานกลาง ก็คือเกรดพอใช้ ไม่ดีและไม่ด้อยจนเกินไป อยู่ในระดับปานกลาง ผมก็เอา ของนะครับเกรดระดับปานกลางมาขาย ซึ่งราคามันไม่ถูก และไม่ได้แพงจนเกินไป อยู่ในระดับปานกลาง ผมเคย เอาของถูกคุณภาพต่ำมาขายแล้ว มันใช้แป๊บเดียว คนก็ไม่อยากซื้อนะฮะ เขาก็ไม่ซื้อเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องเอาของเกรดปานกลางมาขาย แล้วทีนี้ ผมเคยเอาของแพงมาขายไหม เคยนะครับ เนี่ยฮะ สายพานของมิตซูเนี่ย อันนี้เป็นสายพานพวกรถไถเดินตามนะ เนี่ย สายพานของมิตซูเนี่ย ของ อย่างดีเลยเนี่ย ผมลองเอามาขายนะครับ วันหนึ่งเนี่ย ผมขาย อ่า เกรดระดับปานกลางอยู่เนี่ย อยู่มาวันหนึ่งอยากลอง อยากรู้อยากลอง เฮ้ย ถ้าหาก เราเอาของที่มันดีๆมาขายเนี่ย มันจะได้ขายไหม ปรากฏว่าแม่งไม่ได้ขาย ไอชิบหาย เนี่ยฮะ ไม่ได้ขาย เพราะว่าอะไร พื้นที่ของผม เขานิยมใช้ของปานกลาง เกรดปานกลาง เพราะราคามันไม่แพง นะฮะ ราคามันไม่แพง พอเขามาเจอราคาแพงๆของดีๆหน่อยสู้ราคาไม่ไหวครับ ในพื้นที่สู้ราคาไม่ไหวเลย จะขายได้ก็เพราะออนไลน์นะฮะขายได้เพราะออนไลน์เต็มๆเลยไอตัวของแพงๆเนี่ย มีแต่ คนพื้นที่เขา อ่าที่ ต้องการของดีๆนะครับมาสั่งซื้อเอา นะแต่กับพื้นที่ผม ที่เขาใช้ของเกรดปานกลางมาอยู่แล้วเนี่ยเจอของแพงสู้ราคาไม่ไหว ขายไม่ได้เลย ไอ้พวกนี้เนี่ยเล่าจากประสบการณ์ตรงเลยนะเล่าจากประสบการณ์จริงเลย จมทุนนะ จมทุนแน่นอนถ้าหากมันถ้าหากมันเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นการสต็อกของเนี่ย เราต้องเอาของแพงมาไว้สักอันก็พอ ของถูก ถ้าหากอยากขาย ก็เอามาไว้สักอันก็พอ แต่ถ้าเป็นไปได้ของถูกเกรดต่ำๆเลยใช้แป๊บเดียววันสองวันพังเนี่ยอย่าเอามาดีกว่าเอาแค่พอใช้เอาแค่พอใช้กับดีอย่างดีของแท้เลยมีอยู่สองอย่าง แค่พอใช้ กับของแท้เลยเนี่ย เอาสต็อกแค่นี้พอถ้าหากอยากนั่นนะ เราก็ต้องดู ของดี ของอ่าของแท้แล้วก็ของเกรดพอใช้เนี่ย พื้นที่ของคุณนิยมแบบไหนถ้าหากเขานิยมของแท้ คุณก็สต็อกของแท้เยอะๆถ้าหากนิยมของปานกลางก็สต็อกของปานกลางเยอะๆแล้วไอ้ตัวของแท้เราก็เอามาไว้สักชิ้นสองชิ้นก็พอ ถ้าหากนิยมของแท้ก็สต็อกของแท้เยอะๆแล้วไอ้ตัวนี้ เอามาไว้สักชิ้นสองชิ้นก็พอ นะมันถึงจะอยู่ได้มันถึงจะไม่จมทุนเยอะนะครับ นะถ้าหากว่าเขาต้องการอันนึงแล้วเอาอันนึงมาขายเนี่ยเนี่ย ผมลองแล้วนะ เขา ต้องการที่มันไม่สูงมาก แต่เอาของราคาเนี่ย แตกต่างกันเลยนะไอ้สองเส้นนี้นะสายพานตัวนี้เนี่ย อ่า สมมุตินะอันนี้ผมสมมุตินะ สมมุติสายพานเส้นนี้ปกติมันขายหน้าร้านเนี่ยห้าร้อยเอ้ไม่ใช่ห้าสิบบาทนะ แต่ไอตัวนี้เนี่ย ขายร้อยห้าสิบบาท ถ้าหากพื้นที่ของคุณนิยมใช้ของปานกลางราคาห้าสิบบาทมาเรื่อยๆมาหลายปี แต่พอมาเจอของร้อยห้าสิบบาทเขาจะคิดว่ามันแพง เขาไม่ได้คิดถึงคุณภาพมันเลยนะ หลักๆลูกค้าเขาจะคิดถึงราคามันก่อนอันดับแรกคุณภาพมันจะเป็นยังไงช่างแม่งอ่ะ กูแต่กูจะคิดถึงราคาถูกไว้ก่อนเนี่ยเขาจะคิดแบบนี้เลย นะฮะ บางคนเนี่ยเขาไม่คิดถึงคุณภาพมันเลยนะเอาจริงๆไม่ใช่ว่าผมมาพูดมั่วนะ มี เพื่อนๆพี่ๆที่ทำร้านอะไรเนี่ย หลายๆร้านเกือบทั่วประเทศนะ เขามาให้ความคิดเห็นกันนะอืม เขามาให้ความคิดเห็นกันแบบนี้ บางพื้นที่นะ เขาจะคิดถึงแต่เรื่องราคาจริงๆเลยส่วนมากเลย เอาถูกไว้ก่อนคุณภาพเอาไว้ทีหลัง แต่มันก็ยังมี คนที่เขา เน้นคุณภาพราคาไม่เกี่ยงอยู่นะ แต่อันนี้มันส่วนน้อย มันส่วนน้อยมาก ส่วนมากเนี่ยจะเป็นแค่ เน้นราคาถูกไว้ก่อน แต่คุณภาพปานกลางเนี่ย อืมแต่ของดีเนี่ยเขาไม่เอาเลย เขาไม่คิดและก็ไม่คำนวณด้วยนะว่า เฮ้ยถ้าหากกูซื้อเส้นหนึ่งเนี่ย สายพานอยากจะซื้อเส้นหนึ่งเนี่ย อันนี้ห้าสิบบาทมันใช้ได้เดือนหนึ่งมันก็พัง แต่อันเนี้ยของแท้อย่างดี ใช้ สองเดือนสามเดือนถึงจะได้เปลี่ยนทีบางทีห้าเดือนถึงจะได้เปลี่ยนเต็มที่ เต็มที่เกือบสองปีถ้าหากเป็นของที่ไม่ได้ค่อยใช้นะอืมรถไถเดินตามเนี่ยที่ไม่ค่อยใช้ สองปีถึงได้เปลี่ยนเส้นหนึ่ง ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองปีได้เปลี่ยนเส้นหนึ่งมันคุ้มไหม อ่า ซื้อไปทีเดียวจบเลยใช้ยาวๆสองปีแต่อันเนี้ยเส้นละห้าสิบบาท ซื้อมา เดือนหนึ่งพังแล้ว ถ้าหากไม่ได้ใช้หน่อย ก็ครึ่งปี ก็เริ่มแหงแล้วอย่างเงี้ย มันถูกก็จริงแต่มัน ยิ่งถ้าหากเป็น คุณไปซื้อของถูกเอ่อของถูกๆแล้วคุณใช้งานหนักๆเนี่ย ซื้อเส้นละห้าสิบบาทไปแต่คุณใช้งานหนักมาก เดือนนึงเนี่ย ใช้งานแทบไม่ได้พักเลย แล้วมันพังบ่อยด้วย เพราะคุณภาพมันถูกเกรดมันต่ำ แล้วคุณต้องมา ซื้อสองสามรอบสี่รอบห้ารอบ ก็เอาห้าสิบคูณห้าเข้าไปดิ แล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าหากเอาเกรดดีเลยไปทีเดียว จบใช้งานยาวๆถึงจะ ใช้งานหนักๆ แต่มันก็แลก มาด้วยคุณภาพของมัน นะฮะ เราเปลี่ยนอันนี้ไปสี่ห้ารอบแล้วแต่อันเนี้ยเพิ่งจะได้เปลี่ยนสองเส้นเอง ถ้าหากเอาในระยะเวลาสั้นๆแต่ใช้งานหนักๆอันเนี้ยเปลี่ยนไปสองเส้นแล้วแต่อันเนี้ยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยบางทีเราเปลี่ยนอันนี้ไปสามเส้นเราถึงจะไม่ได้เอ่อเราถึงจะไม่ได้เปลี่ยนของดีเนี่ยหนึ่งเส้น เนี่ยแบบนี้นะฮะ เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะนั้นเวลาที่คุณอ่าอยากขายให้ลูกค้าเนี่ย คุณต้องอันนี้ด้วยนะอธิบายให้เขาฟังด้วยว่า เรา เราจะขาย นะสมมุติเขานิยมใช้แบบนี้แต่พอมาเจอราคาแบบนี้คุณก็ต้องเปรียบเทียบเหมือนที่ผมเปรียบเทียบไปให้ เพื่อนๆได้ฟังกันอ่ะอืมจากที่เคยเจอราคาปานกลางมา นานๆหลายปีแล้วมาเจอราคาแพงเขาสู้ไม่ไหวก็ต้องอธิบายไป นะอย่างน้อยๆเนี่ยลูกค้าเขารู้เขาอาจจะเปลี่ยนใจเลยก็ได้นะ เขาอาจจะเปลี่ยนความคิดเลยก็ได้นะจากที่เขาจะคิดว่าเอาราคาถูกไว้ก่อน เขาก็อาจจะมีความคิดใหม่ได้เลย ถ้าหากเราอธิบายไปว่าเฮ้ย ถ้าหากคุณ ซื้อตัวนี้ไป ราคามันอาจจะ ถูกก็จริงนะ แต่บางทีคุณอาจจะได้เปลี่ยนตัวนี้ สองถึงสาม รอบคุณถึงจะได้เปลี่ยนไอ้ตัวนี้หนึ่งรอบ เนี่ย เราก็อธิบายให้เขาฟังแล้วก็คูณบวกลบคูณหารให้เขาดูเลยสมมุติเปลี่ยนไอ้เนี่ย อ่า สามรอบ กับระยะเวลาหรือกับงานที่เราเร่งรีบเนี่ย มันคุ้มไหมมัน มันคุ้มค่าเวลาที่เสียไปไหมที่เราต้องมา เดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกแล้วแบบนี้ สู้ไอ้ตัวนี้ เกรดดีไปใช้ทีเดียวจบเลยไม่ดีกว่าเหรองานราบรื่นดีกว่าเราไม่ค่อยมาเสียเวลาซ่อมด้วยไม่ค่อยมาเสียเวลาเปลี่ยนสายพานด้วยอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจ นะครับเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดแล้วเราก็จะได้ขายของแพงไปให้เขาเกรดดีๆมอบสิ่งดีๆให้เขาไปเลย นะครับอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็มีหลายร้านแหละที่มาพูดคุยกันผมก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเผื่อใครอยากขายอะไร นะหรือขายของอื่นๆก็จะได้ จะได้ เป็นแนวทางนะครับในการสต็อกของให้กับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ